เมื่อเราลงมือทำไปได้สักระยะหนึ่งเมื่อเราดำเนินชีวิตไปได้ระยะหนึ่งแล้วเราคิดว่าโอ้ฉันจะพัฒนาการลงมือทำได้อย่างไรฉันอยากจะมีความรู้ฉันอยากจะมีปัญญาเพื่อที่จะพัฒนาการลงมือทำให้มันดียิ่งขึ้นพัฒนาวิธีการให้มันดียิ่งขึ้นมีความรู้มีปัญญาในการที่จะดำเนินชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นมีเคล็ดลับอยู่3ประการด้วยกันครับประการที่1ก็คือว่า ไม่จมอยู่กับปัญหาทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าเมื่อใจของเราจมอยู่กับปัญหาอยู่กับอุปสรรคอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่มันทำให้ฉุดรั้งชีวิตจิตใจของเราลง มันไม่สามารถที่จะพัฒนาการลงมือทำได้มันไม่มีจิตกระใจที่จะพัฒนาองค์ความรู้ใหม่หรือสติปัญญาความเข้าใจใหม่เกิดขึ้นได้เพราะเราจมอยู่กับปัญหาครับเราจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่มันทำให้จิตใจของเราย่ำแย่ลงเราไม่สามารถจะหลุดออกมาจากสิ่งเหล่านั้นได้ดังนั้นเองนะครับออกจากปัญหาไม่จมอยู่กับปัญหาหาวิธีแก้ไขปัญหาและมองปัญหาเป็นโอกาสที่จะพัฒนาการลงมือทำใหม่มองปัญหาเป็นโอกาสที่จะสร้างความรู้ใหม่มองปัญหาเป็นโอกาสที่เราจะแก้ปัญหาและไม่ให้มันกลับมาอีกดังนั้นเองนะครับการไม่จมอยู่กับปัญหาจึงเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากที่จะพัฒนาความรู้ที่จะพัฒนาสติปัญญาของเราเพื่อที่เราจะเอาความรู้ปัญญาเหล่านั้นไปพัฒนาการลงมือทำใหม่เพื่อไปถึงจุดเป้าหมายที่เราต้องการได้ และประการที่2นี้เป็นประการที่สำคัญมากเลยคือการค้นหาเป้าหมายความต้องการของตัวเองให้เจอ บางครั้งเราคลุมเครือกับเรื่องพวกนี้ครับว่าเป้าหมายความต้องการที่แท้จริงของเรานั้นคืออะไร เมื่อเป้าหมายมันยังไม่ชัดเจนความต้องการมันยังไม่ชัดเจนเราก็ไปแสวงหาความรู้ทางด้านนู้นทางด้านนี้ทางด้านนั้นทางด้านนี้แล้วปรากฏว่ามันไม่ตรงกับจุดเป้าหมายที่เราต้องการ ดังนั้นเองการรู้เป้าหมายความต้องการที่ชัดเจนมันจะทำให้เราโฟกัสทำให้เราจดจ่อถึงสิ่งที่เราต้องการมากยิ่งขึ้นเมื่อเราจดจ่อเรารู้แล้วว่าเป้าหมายที่ชัดเจนของเราคืออะไรเราก็มาพิจารณาองค์ประกอบครับว่าเราเองจะเอาความรู้อะไรเราเองจะดำเนินชีวิตอย่างไรเราเองจะพัฒนาการลงมือทำของเราอย่างไรเพื่อมันจะตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการได้ เพื่อเราจะมีความชัดเจนกับเป้าหมายที่เราต้องการได้การที่ค้นหาเป้าหมายและความต้องการของตัวเองให้ชัดเจนเจาะจงลงไปนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากในประการที่3เป็นประการที่สำคัญมากเลยก็คือศึกษาหาความรู้จากแหล่งต่างๆเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเรามี ความต้องการที่ชัดเจนแล้วเราสามารถที่จะไปศึกษาหาความรู้จากแหล่งต่างๆเพื่อจะเพิ่มเติมความรู้เพื่อจะเพิ่มเติมสติปัญญาให้กับเรา เพื่อเราจะนำเอาความรู้สติปัญญาที่มันตรงกับเป้าหมายของเรานั้นเอามาใช้เพื่อจะพัฒนาการลงมือทำเพื่อจะพัฒนา ความสามารถของเราเพื่อจะพัฒนาทักษะของเราเพื่อจะพัฒนาสิ่งต่างๆที่เราต้องการเพื่อจะนำพาเราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้ การค้นหาความรู้จากแหล่งต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะครับหรือจากแหล่งอื่นๆนะครับมีอีกมากมายที่เราจะไปค้นหาเพื่อจะนำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของเราเพื่อเราจะพัฒนาความรู้เพื่อจะพัฒนาสติปัญญาของเรา เพื่อที่เราจะลงมือทำได้อย่างถูกต้องแล้วตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการ ไม่พลาดไปจากเส้นทางที่เราต้องการ เมื่ออยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด คิดเป็นก็เปลี่ยนได้ ผมคุณชายพงศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ แบ่งปันคลิปนี้ให้คนที่คุณรักครับเพื่อเขาจะไม่พลาดคลิปดีๆฟังง่ายๆแบบนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกช่องทางเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะทำขึ้นมาและแน่นอนครับทุกๆการกดที่เพื่อนกดให้ผม มันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยทีเดียวขอบคุณและสวัสดีครับ